เราจะมาดูผลคู่ไต้หวันกับเกาหลีนะครับ จะเป็น 2 ตัวล่างนะครับ ของศุกร์ที่ 3 ธันวานะครับ 2 ตัวล่างนะครับ วันศุกร์เป็นเลข 54 นะครับคำว่ารูดขึ้นลง 24 ตัวคือกดตั้งแต่ 3031 ไล่ไปถึง 53 54 55 ไล่ไปถึง 7778 นะครับ 2 ตัวล่างนะครับบางท่านจะกดครบหรือว่าเลือกสุ่มออกบ้างก็ได้นะครับ แต่ว่าอย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ แล้วก็ไต้หวันถูกคือหยุดนะครับ ไม่ถูกเบิ้ลทบไปที่เกาหลีนะครับ ก็มาถูกไต้หวันนะครับ ไต้หวันนะครับ ไต้หวัน2ล่าง74นะครับ ไต้หวัน2ล่าง74นะครับ แล้วก็อีกชุดสุดท้ายจะเป็นของหุ้นรอบบ่ายนะครับ หุ้นรอบบ่ายนะครับ3 ธันวาเหมือนกันนะครับ2ตัวล่างของ3รอบคือนิเคบ่ายจีนบ่ายฮั่งบ่ายนะครับ วันศุกร์จะเป็นเลข445นะครับ ก็รูดตั้งแต่กดตั้งแต่1 21 22ไล่ไปถึง44 45 46ไล่ไปถึง68 69นะครับ หุ้นรอบบ่ายนะครับ โอเคนะครับเลข45นะครับ ของ3รอบนะครับนิเคจีนฮั่งรอบบ่ายนะครับนิเคถูกก็คือหยุดนะครับ ไม่ถูกทบไปที่จีนต่อไปที่ฮั่งนะครับ ก็มาถูกที่จีนนะครับ จีนบ่ายล่างคือ2ล่าง49นะครับ โอเคขอจบคลิปผลเพียงแค่นี้นะครับ